สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้ำอีกเช่นเคยนะคะ น้ำ Ford Auto Gallery ปทุมธานีของเรานะคะ วันนี้นะคะน้ำมีตัว Ranger นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวรุ่น Wildtrak สีส้มของเราเนี่ยเองนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรของเรานั่นเองนะคะ เกียร์ หก สปีดนะคะ รุ่นนี้นะคะ แรงม้าก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดก็อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรของเรานั่นเองนะคะ รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของเรานี้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเปลี่ยนเป็นโฉมใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวรอบรถด้านนอกนะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่ตัวกระจังหน้าของเราเลยนะคะ กระจังหน้าของเรานะคะ ก็จะทำแบบใหม่ของเราเลยนะคะ ก็คือ เป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ จะเป็นเป็นสีกาไฟนะคะ รุ่นนี้นะคะ แต่ว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือเปลี่ยนเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ตัวครอบไฟของเราก็เป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้นะคะก็คือเพิ่มเติมมานะคะ ใส่เพิ่มให้นะคะ ด้านหน้าของเราก็เป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้นะคะ ดูได้นะคะ แถบด้านหน้าแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้าของเราตัวนี้นะคะ ก็คือมีให้ทั้งหมดก็คือ สี่ จุดนั่นเองนะคะ ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะกะระยะด้านหน้าได้นะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ มุมด้านข้างของเรานะคะ ก็จะเป็นซุ้มล้อแบบมาตรฐาน หก นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็พร้อมหมดนะคะ เป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ แม็กของเราก็เป็นแม็กลายออฟโรดนะคะ ตัวนี้นะคะ พร้อมไปด้วยยาง แม็กซีดนะคะ ตัวนี้นะคะ เจ็ดหกสี่ นะคะ ตัวนี้นะคะ อาร์ สิบหก นะคะ ตัวนี้ เพิ่มเติมให้นะคะ แต่งหล่อแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แถบแก้มนะคะ ก็เป็นสีดำเงา แล้วก็ครอบกระจกก็เป็นสีดำเงานะคะ พร้อมไปด้วยตัวกระจกมองข้างของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือมีไฟเลี้ยวด้านข้างนี้นะคะ แล้วก็แถบด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นลายสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็เพิ่มเติมให้นะคะ สามารถเลือกลายได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบ นะคะ บันไดข้างก็จะเป็นสีดำทั้งหมดนะคะ ก็ราวหลังคาด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นสีดำทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำพาดูโฉมภายในนิดนึงนะคะ ว่ารุ่นนี้นะคะ ภายในของตัวนี้ของเราเลยนะคะ พร้อมมาก็จะเป็นตัวสครับเพจตัวนี้เลยนะคะ แบบมีไฟนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่องแสงนะคะ เป็นสี เป็นสีไฟแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พร้อมไปด้วยตัวเบาะนะคะ เบาะตัวนี้นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ของตัวรุ่น Wildtrak ของเรานะคะ คาดด้วยสีส้มนะคะ ตัวแถบนะคะ แถบตรงเบาะนะคะ แล้วก็พร้อมไปด้วยนะคะ จอนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นนี้เป็นหน้าจอ แปด นิ้วนะคะ ก็คือ ซิงค์สามนะคะ เสียงสั่งเสียงด้วยเมนูภาษาไทยนะคะ สามารถรับระบบ Android แล้วก็ Apple CarPlay ได้นะคะ รุ่นนี้ นะคะ แล้วก็พอ มี cruise control ให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะ พวงมาลัยก็เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ต่อรุ่น Wildtrak ของเรานะคะ แถบด้านหลังของเรานะคะก็ ตัวนี้นะคะก็เป็นสีดำเงานะคะ ตัว โรบาหลังของเรานะคะ ตัดด้วยสีส้มนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะรุ่นใหม่ของเราเลยนะคะ มุมด้านท้ายของเราก็พร้อมไปด้วยตัวครอบไฟหลังนะคะ เป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่ให้แล้วก็ดูดุดันแล้วก็ดูสปอร์ตขึ้นมานะคะ พร้อมไปด้วยตัวกันชนท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีเซ็นเซอร์หลังทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันนะคะ แล้วก็พร้อมด้วยกล้องมองหลังของเรานั่นเองนะคะ ก็เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ฝาท้ายของเราตัวนี้นะคะ ก็สามารถล็อก safety ได้นะคะ ก็คือป้องกันได้นะคะ ไม่ให้ เด็กหรือว่าใครเล่นท้ายรถเปิดท้ายรถของเราเล่นได้นั่นเองนะคะ ตัวนี้สามารถล็อกได้เลยนะคะ แล้วก็โลโก้ของตัว Ford ของเรานะคะ รุ่นใหม่ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ตัวหนังสือก็เป็นสีเงินนั่นเองนะคะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันเลยนะคะ เป็นไงมั่งคะดูตัว Wildtrak ของเรารุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปแล้วนะคะ น้ำก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe YouTube ของน้ำด้วยนะคะ น้ำ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ ก็ถ้าสอบถามเพิ่มเติมยังไงก็โทรหาน้ำนะคะ เบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ หรือว่า ไอ ดี ไลน์ นะคะ แอดมาหาน้ำได้นะคะ วันนี้น้ำก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณลูกค้าท่านค่ะ สวัสดีค่ะ